ถ้าหากจะพูดถึงสถานที่ที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัย เที่ยวได้ทุกฤดู แถมที่กินที่เที่ยวก็มีให้เลือกเพียบ เรียกว่าไปกี่ทีก็ไม่เคยเบื่อ ที่นั่นก็คือเขาใหญ่อำเภอที่ใครๆก็หลงรัก ต้องบอกเลยว่าเขาใหญ่เป็น destination ที่ฮอตฮิตตลอดกาลจริงๆ เพราะนอกจากอากาศจะดี ธรรมชาติสวยแล้ว สถานที่ท่องเที่ยวแต่ละที่ก็ดีงามสุดๆ การเดินทางก็แสนง่าย ใช้เวลาขับรถจากกรุงเทพไม่ถึง 3 ชั่วโมง ก็ได้สัมผัสธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์แล้ว แถมมีที่เที่ยวครบรส ไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติ ทุ่งดอกไม้ รีสอร์ทสวยๆ และร้านอาหารเด็ดๆ ที่ส่วนใหญ่ตกแต่งในสไตล์ยุโรป แถมยังเป็นแหล่งรวบรวมคาเฟ่สวย ดีไซน์สุดชิค ให้ได้ถ่ายรูปเช็คอินกันอีกด้วย เขาใหญ่มีครบทุกรสชาติแบบนี้ จะไปกับแฟน ครอบครัว หรือกลุ่มเพื่อน ก็ตอบโจทย์สำหรับทุกคนเลย เกริ่นกันมาเยอะแล้ว วันนี้ขอหยิบยกสถานที่กินที่เที่ยว ที่คุณต้องห้ามพลาดมาเรียกน้ำย่อย กระตุ้นต่อมอยากไปเที่ยวกันหน่อยดีกว่า ขอบอกว่าเราคัดมาแต่สถานที่เด็ดๆทั้งนั้น